โอ้ให้ตายเถอะฮะคุณผู้ชมนี่มันที่ไหนกันเนี่ย สวัสดีครับวิลเลเจอร์นี่มันที่ไหนเนี่ยอ้าวนี่นายไม่รู้เลยเหรอว่านายอยู่ที่ไหน ที่นี่คือหมู่บ้านจัดสรรที่ใหญ่ที่สุดภายในเกม Minecraft ยังไงล่ะ แล้วหมู่บ้านนี้มันมีข้อดียังไงล่ะครับ แน่นอนภายในหมู่บ้านจัดสรรมันมีตั้งแต่บ้านระดับ normal จนไปถึงในรูปแบบของ medium หรือว่า exclusive นายมีเงินเท่าไหร่ล่ะอืมดูเหมือนกับว่าผมจะไม่มีเงินเลยนะฮะในช่อง inventory ของผมก็ไม่มีด้วยอ๋อถ้าเกิดนายไม่มีเงินนายก็ไม่สามารถซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรของฉันได้ไปไอ้ขยะ โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ VictoryCast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในหมู่บ้านจัดสรรกันนั่นเอง ซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับมันมีความแตกต่างตรงที่ว่าฝั่งหนึ่งนะฮะจะเป็นบ้านที่รวยมากๆ และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นบ้านที่กากมากๆเลยนั่นเอง มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ภายใน Minecraft Windows สิบ กันนั่นเองนะฮะจะมีบ้านอยู่ทั้งหมดหกหลังด้วยกันนะฮะไล่ตั้งแต่หลังแรกหลังที่สองนะครับแล้วก็หลังที่สามแล้วก็หลังที่สี่แล้วก็ห้าแล้วก็หกกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีราคาเท่าไหร่นะฮะแล้วมันจะมี story อะไรกันบ้างคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเอ่อว่าแต่ว่า Villager ครับถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากซื้อบ้านเนี่ยผมก็ต้องมีเงินก่อนถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเกิดผมยังไม่มีเงินแล้วผมอยากเข้าไปรีวิวบ้านเลยตรงนี้สามารถทำได้ไหมอืมก็ได้นะฉันเห็นว่านายเป็นลูกค้ารายแรกของฉันเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะพานายน่ะไปดูบ้านหลังแรกละกันโอ้โชคดีมากๆเลยฮะคุณผู้ชมที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปดูบ้านหลังแรกกันได้อ่าดูเหมือนกับว่าบ้านหลังแรกด้านซ้ายหรือด้านขวาวะ <laughs> บ้านมันเยอะเกินนะฮะอ๋อแต่ดูเหมือนกับว่าแต่ละหลังเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของวิลเลเจอร์ยืนอยู่นะฮะอันนี้บ้านหนึ่งร้อยบาทผมว่าน่าจะล่างแต่บ้านหลังนู้นนะฮะว่าบ้านหลังนู้นเนี่ยดูมันจะขยะมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังนี้กันเลยดีกว่าอ่าเจอแล้วฮะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะฮะมีราคาอยู่ที่สิบบาทนั่นเอง แค่ประตูบ้านนี่ก็บ่งบอกแล้วนะฮะคุณผู้ชมว่าไม่น่าใช้งานมากๆเลยนะครับอ่าวิลเลเจอร์ครับสำหรับบ้านหลังนี้มีลักษณะยังไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้เหรอมันเป็นบ้านแนว Open World เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีประตูที่ไม่สามารถปิดบ้านของนายได้แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยมียุ้งฉางภายในบ้านด้วยว้าวเป็นบ้าน Open World นะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคุณผู้ชมว่าบ้าน Open World ในรูปแบบนี้นะฮะมันจะสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะฮะมันไม่ใช่ประตูนะเว้ยคุณผู้ชมแต่ว่ามันคือกับดักอะ <laughs> โอ้โห บ้านแม่งโคตร open world จริงนะฮะด้านในบ้านนะฮะคุณผู้ชมมีในส่วนของข้าวนะฮะพวกฟางข้าวนะครับแล้วก็มีข้าวด้วยสักเล็กน้อยนะครับซึ่งเราก็สามารถทำการเก็บได้ด้วยนะฮะ อะไรกันวะเนี่ยคุณผู้ชมผมไม่เคยเจอบ้านอะไรที่มันขยะในรูปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีเตียงนอนนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีกล่อง chest อู้แต่ว่าของภายในกล่อง chest ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมมีกระดูกให้เราด้วยมีถัง bucket นะฮะแล้วก็มีใยนะฮะมี gunpowder นะครับแล้วก็มีเหล็กนะฮะแล้วก็มี name tag ด้วยนะครับแล้วก็มีแอปเปิลทองด้วยนะครับเออก็ถือว่าเป็นของดีนะครับอันนี้ก็เป็น gunpowder นะฮะแล้วก็มีขนมปังนะฮะแล้วก็มีชุดเกราะด้วยนะครับแล้วก็มีโต๊ะ craft นะฮะแล้วก็เตาเผานะครับซึ่งอันนี้นะฮะถือว่าเป็นบ้าน open world ที่อยู่ภายในภูเขาเลยนั่นเองนะฮะโอ้โหราคาสิบบาทนะฮะแต่ว่าเราก็ได้แอปเปิลทองนะคุณผู้ชมก็ถือว่ายังมีข้อดีเหลืออยู่นั่นเองบ้านหลังที่สองนี้ดูเหมือนจะเป็นแหล่งค้าขายมากเลยนะฮะในรูปแบบของ normal normal เรียกง่ายว่าอยู่ชนชั้นกลางแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากว่าภายในบ้านเนี่ยเราเห็นว่ามีพ่อค้าด้วยนั่นเองบ้านหลังนี้นะครับมีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทกันนั่นเองวิลเลจเจอร์ครับบ้านหลังนี้มีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างครับบ้านหลังนี้เหรอบ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านทรงเก่ายุคโบราณอารมณ์เหมือนกับว่านายเนี่ยได้เข้าไปอยู่ภายในชุมโจรอะไรทำนองนี้และภายในหมู่บ้านใช่ฉันคิดว่านายน่าจะเห็นแล้วภายในหมู่บ้านเนี่ยมันมีพ่อค้ารอนายอยู่นั่นเองว้าวเรียกง่ายว่าสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมมันจะมีพ่อค้าส่วนตัวด้วยนะฮะปกติเลยนะเราต้องเดินไปหาร้านค้าใช่ปะแต่อันนี้ไม่นะฮะอันนี้คือพ่อค้าเนี่ยเดินมาหาเราเองโดยอัตโนมัติเลยนั่นเองบ้านหลังนี้นะฮะดูเหมือนจะเป็นบ้านที่ใหญ่โตมากๆเลยนะฮะอย่างน้อยมันก็ดีกว่าบ้านหลังแรกมากๆเลยนะครับแล้วก็มีพ่อค้าหาบแร่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเราสามารถทำการเอาของมาแลกได้ซึ่งมันก็จะเป็น emerald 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 แล้วก็ emerald นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี emerald นะครับแต่ว่าประตูบ้านแม่งก็ manual อีกแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยปิดได้อยู่นะคุณผู้ชมก็โก้อยู่นะเราสามารถเข้าทางอื่นได้ไหม <laughs> สามารถเข้าตรงหน้าต่างได้นะฮะซึ่งภายในบ้านนะครับดูเหมือนกับว่าจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วบ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าจะมีคุกส่วนตัวด้วยว้าวราคาหนึ่งร้อยบาทถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้นะฮะมีที่นั่งด้วยอารมณ์มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่บ้านนะฮะคุณผู้ชมมันเป็นเหมือนกับสถานีตำรวจซะมากกว่านะฮะคุณผู้ชมเรียกง่ายว่าเราเนี่ยสามารถที่จะได้ทั้งคุกส่วนตัวด้วยในตรงนี้นะฮะวันไหนเงาเงาก็นอนในคุก <laughs> มันใช่หรือเปล่าวะคุณผู้ชมวันไหนเงาเงานอนในคุกนะฮะวันไหนอยากเป็นราชาก็เดินขึ้นไปข้างบนเลมนองนี้นะครับซึ่งด้านบนนะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นในส่วนของคลัง store ซะมากกว่านะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีคุกเพิ่มอีกสองคุกด้วยนะครับแล้วก็มีโต๊ะ craft เยอะแยะมากมายเลยอู้ ทำไมบ้านแต่ละหลังนี้ชอบมีของใส่ให้เราด้วยนะฮะคุณผู้ชมโคตรจ้าบเลยเลยนี่คือบ้านหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังอื่นกันบ้างเลยดีกว่านะฮะตอนนี้เราเหลือตั้งสี่หลังนะฮะคุณผู้ชมที่กำลังรอเราอยู่นั่นเองบ้านหลังนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะ single player มากๆเลยนะฮะต้องเรียกว่า alone หามากๆเลยเพราะบ้านหลังนี้นะครับอยู่ใจกลางแอ่งน้ำเลยนะฮะแล้วก็ไม่เข้ากับใครเลยนั่นเองบ้านหลังนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเอง villager ครับคอนเซ็ปต์ของบ้านหลังนี้คืออะไรฮะบ้านหลังนี้เหรอมันเป็นบ้านทรง alone สำหรับใครที่อยากอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยบ้านหลังนี้ฉันแนะนำมากๆเลยและมีแม่น้ำส่วนตัวและบ้านหลังนี้มีทั้งหมดสองชั้นมันเป็นบ้านของแม่มดยังไงล่ะ oh my god เป็นบ้านของแม่มด <laughs> ทางเข้าบ้านแม่งโคตรจะ manual นะคุณผู้ชมปกติเราก็ต้องเป็นทางเดินตรงเข้าไปใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้นะฮะเราต้องทำการกระโดดเข้าไปว่ามันมีแอ่งน้ำด้วยนั่นเองนะครับสวัสดีครับบ้านเก่าของแม่มดนะฮะและฉันก็จะเข้ามาอยู่นะตอนนี้ <laughs> มันจะรอดหรือไม่รอดวะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะสวัสดีครับผมขอเปิดประตูได้ไหมวะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหเข้ามานี่เราเจอกล่อง chest เลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งภายในกล่อง chest นี้นะฮะก็มีกระดูกนะฮะแล้วก็มีสร้างนู่นสร้างนี่เยอะแยะมากมายไก่กองไปเลยนะครับโอ้มีหนังสือ enchant ให้เราด้วยนะครับเออเราเอากระดูกไปด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมไม่แน่นะฮะสักหลังหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีในส่วนของหมาป่าก็เป็นไปได้นะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะดูเหมือนจะเป็นบ้านของแม่มดจริงๆเลยนะฮะเป็นบ้านที่ติดดินมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมลองดูสิฮะบ้านแม่งดินล้อมรอบเลยทีเดียว <laughs> มีชั้นหนังสือนะฮะมีธงมี torch อะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็มีชั้นสองด้วยนะฮะอ้อแล้วก็จุดหนึ่งนะฮะตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นโซนทำอาหารของแม่มดนั่นเองนะครับว่ามีเตาพงเตาเผาอะไรทำนองนี้นะฮะมีอ่างล้างมือด้วยนะครับด้านบนนะครับมีเตียงนอนนะฮะแล้วก็มีเก้าอี้ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีกล่อง chest อีกแล้วนะครับซึ่งภายในกล่อง chest นี้นะฮะก็มีพวกขยะเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคผมก็จะทำการโดอะไรที่เราสามารถทำการโดได้มานะครับด้านบนนี้นะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะ open นิดๆนะฮะคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากว่าทางเข้านะฮะทางออกเนี่ยก็สามารถเดินออกได้หมดเลยหรือว่ามันเป็นคอนเซปต์ของหน้าต่างเขาอยู่แล้ววะโอ้หลังบ้านก็ถือว่ามีอะไรให้เราเล่นนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าหลังบ้านนะฮะคุณผู้ชมจะมีในส่วนของฟางข้าวด้วยนะฮะเรียกง่ายว่าหน้าบ้านหลังบ้านนะครับหน้ามือเป็นหลังมือเลยนั่นเองนะฮะหลังบ้านเราก็สามารถทำการต่อเติมเป็นคอกมงคอกม้าได้นะครับในราคา หนึ่งพัน บาทผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็แอ่งน้ำนี้นะฮะไม่แน่นะคุณผู้ชมในอนาคตมาจะเป็นแหล่งน้ำอสรพิษก็เป็นไปได้เลยนี่คือบ้านราคา หนึ่งพัน บาทกันนั่นเองเดี๋ยวเราดูบ้าน หนึ่งหมื่น บาทกันบ้างเลยดีกว่านี่คือบ้านราคา หนึ่งหมื่น บาทนะฮะคุณผู้ชมโอ้ my god นี่คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนและหนึ่งล้านคุณผู้ชมลองนึกสภาพหนึ่งล้านบาทนะฮะมันจะใหญ่โตมากน้อยขนาดไหนเออ villager ครับไอ้บ้าน หนึ่งหมื่น บาทนี่มีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างครับมันเป็นบ้านค่อนข้างจะ exclusive แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ exclusive ยังไงล่ะมันอยู่ในรูปแบบของ medium จะไปถึงระดับ hard บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นปราสาทย่อมๆเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดนายไม่เชื่อเนี่ยนายลองเข้าไปดูภายในบ้านสิแต่ฉันขอแนะนำไว้ก่อนเลยนะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันใหญ่มากๆไม่ดีไม่ดีเนี่ยน่าจะหลงก็เป็นไปได้ดีไม่ดีผมอาจจะหลงก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเราเข้าไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่านะครับดูเหมือนกับบ้านหลังนี้นะฮะเป็นบ้านในรูปแบบของ normal normal จนไปถึงระดับ hard แล้วนะฮะเพราะเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่หน้าบ้านส่วนตัวด้วยนะฮะมีต้นไม้มีต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็มีสัตว์ก็อย่างเช่นไก่เอ่ยนะฮะแล้วก็มีแกะด้วยนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่านะครับภายในบ้านโอ้โห ใหญ่โตโมโหลานมากคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะ <laughs> What the fuck <laughs> Villager ครับมันมีตัวอะไรด้วย เอ้ยหลบได้หลบได้อ่างงงงนี่เน่นี่เน่นี่เน่นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เน่นี่เน่นี่เน่เอาเอาเอาบอสเอาเล่นเหรอเล่นเหรอเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเฮ้ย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 โอ้ยคุณผู้ชมฮะ เราเกือบไม่รอดนี่เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะฮะมันถูก open ไว้อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือบ้านหลังนี้นะฮะมันอยู่ในรูปแบบของ normal ถึงระดับ hard ใช่ปะคุณผู้ชม แต่หลังบ้านมันโคตร open นะคุณผู้ชมคือมันไม่มีประตูอะไรเลยนะฮะทำให้ monster เนี่ยสามารถเข้ามาได้นั่นเองนะครับแต่ผมก็ไม่นึกว่ามันจะ open ในรูปแบบนี้นะครับพอเดินเข้ามานะฮะจะเจอกับห้องโถงนะครับซึ่งห้องโถงเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ทำอาหารเลมนองนี้นะฮะโต๊ะรับประทานอาหารด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นห้องขนาดย่อมๆนะฮะคุณผู้ชมเป็นที่นั่งเล่นนะครับมีโซฟงโซฟาแล้วก็มีที่ดูทีวีด้วยนะครับแล้วก็มีห้องส่วนตัวอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะฮะด้านซ้ายมือนะครับเหมือนกับว่าจะเป็นห้องแต่งตัวนั่นเอง แล้วก็ด้านนู้นนะฮะดูเหมือนจะเป็นห้องประชุมนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมอู้ก็ถือว่าห้องประชุมใหญ่มากๆเลยนะครับเราสามารถเดินขึ้นมาด้านบนได้นะฮะซึ่งชั้นสองนี้นะครับดูจะเป็นห้องนอนซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับโอ้ห้องนอนก็เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำนะฮะนี่สามารถออกมาด้านหน้าก็ได้นะฮะโคตรแจ๋วคุณผู้ชม สามารถไปห้องข้างๆก็ได้ โคตร hardcore นะฮะอ๋อแต่ว่าเราไม่สามารถเดินไปได้นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่า what the fuck โอ้โห แต่ดูเหมือนกับบ้านหลังนี้นะฮะ มีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันนะฮะ แต่ว่าก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็น normal normal ในรูปแบบนี้ละกันนะครับสำหรับบ้านราคา หมื่น บาทกันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าบ้านหลังนี้นะฮะ จะเป็นในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ อ้าว ไม่มีวิลเลเจอร์เหรอฮะคุณผู้ชม อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ มันอยู่ที่ท่านประธานนั่นเองนะครับท่านประธานครับสำหรับบ้านราคา หนึ่งแสน บาทนี่มันสวยงามมากน้อยขนาดไหนครับสำหรับบ้าน หนึ่งแสน บาทนี้มันไม่ใช่บ้านธรรมดา แต่ว่ามันคือคุกมหาปลัยยังไงล่ะ ซึ่งคุกนี้สามารถขังใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็น player หรือว่า villager หรือจะเป็น monster ก็ได้ ว้าว บ้านหลังนี้มี story ด้วยนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับ เออ ผมก็เชื่อนะฮะคุณผู้ชมว่ามันเป็นคุกจริง ๆ เลยนะครับ What the fuck <laughs> นี่แม่งคุกจริง ๆ เลยนี่หว่าคุณผู้ชมมันไม่ใช่บ้านแล้วนะฮะ แต่ว่ามันคือคุกดีๆ นี่เอง เรียกง่ายว่าสำหรับภายในหมู่บ้านนี้นะฮะคุณผู้ชมมันมีทั้งคนดีคนเลวนะฮะ แล้วก็มีบ้านราคาแบบ normal normal นะฮะจนถึงในรูปแบบของ hardcore หรือ exclusive เลยนั่นเอง มันเป็นคุกจริงๆนะนะคุณผู้ชมคือผมไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายเลยนะคุณผู้ชมเห็นก็น่าจะทราบกันแล้วนะฮะว่ามันคือคุกเลย โอเค เพราะฉะนั้นนะครับดูเหมือนกับว่าราคา หนึ่งแสน บาทนะฮะจะเป็นในเรื่องของคุกนะฮะเดี๋ยวนะ เกือบไม่ได้ออกแล้วฮะคุณผู้ชมผมนึกว่าผมจะโดนขังนะฮะอันนี้คือบ้าน หนึ่งแสนบาทนะฮะต่อไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังสุดท้ายกันนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นในรูปแบบของ Exclusive นะฮะเป็นบ้านที่แบบว่าโคตรจะพรีเมียมเลยเรามาลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าบ้านหลังนี้นะฮะมันจะสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับบ้านหลังนี้นะครับมีราคาอยู่ที่หนึ่งล้านบาทกันนั่นเองนะครับวิลเลเจอร์ฮะสำหรับบ้านหลังนี้มันสวยงามมากน้อยขนาดไหนครับแล้วมันมี story อย่างกันบ้างจริงๆแล้วนะสำหรับบ้านราคาหนึ่งล้านบาทนี้มันไม่ใช่บ้านธรรมดาแต่ว่ามันคือโบสถ์ย่อมๆยังไงล่ะเพราะฉะนั้นด้านในโบสถ์นี้ก็จะมีการประดับประดอยด้วยเพชรพราวหรือว่าจะเป็นทองเล็มนองนี้ทำให้ location นี้เนี่ยมีราคาที่แพงยังไงล่ะว้าวคุณผู้ชมฮะดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่บ้านแล้วนะฮะแต่ว่ามันคือโบสถ์ขนาดย่อมๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิโอ้โห ดูเหมือนกับจะบ้านค่อนข้างจะ exclusive มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมว้าว มันไม่ใช่บ้านคุณผู้ชมแล้วมันไม่ใช่โบสถ์นะมันคือปราสาทคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะสวัสดีครับสวัสดีครับขอดูโอ้ shit Oh my god Oh my god Oh my god ผมตกใจมาก โอ้ my god ผมตกใจคุณผู้ชมผมตกใจ โอ้เสียวเฟลอะคือผมตกใจเว้ยคุณผู้ชมคือผมไม่นึกเหมือนกันว่าพอเวลาเปิดกล่องไปปุ๊บนะฮะมันจะมีอะไรอยู่ใต้กล่องเว้ย โอ้เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชม ตกใจ โอ้ my god โอ้โหดูเหมือนกับว่าอันนี้นะฮะคุณผู้ชมมันไม่ใช่โบสถ์และมันก็ไม่ใช่ปราสาทนะฮะแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับหอคอยหรือว่าอะไรบางอย่างนะฮะคุณผู้ชมที่มันจะหลอกล่อให้คนเนี่ยเข้าไปเปิดภายในบ้านนั่นเองพอเปิดปุ๊บนะฮะจะทำให้มี monster เกิดออกมานะครับเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าเวลาเราเปิดกล่องไปปุ๊บนะฮะอยู่ๆมันก็มี monster เกิดมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งอันนี้ดูเหมือนว่าจะมีแค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมและเราก็ไม่สามารถทำการโดของอะไรได้เลยนะครับเพราะมันไม่มีอะไรให้เราโดนั่นเองนะครับโอ้โห มีแค่นี้คุณผู้ชมมันมีแค่นี้นะฮะมีเจ้าตัวสไลด์ด้วยนะครับโอเคเอาเป็นว่านะฮะผมคิดว่าผมหนีออกมาดีกว่าสรุปโดยรวมเลยนะคุณผู้ชมผมคิดว่าในบรรดาทั้งหมดหกหลังนี้นะฮะตั้งแต่บ้านหลังที่สอง สาม สี่ไปนะฮะเราจะเรียกมันว่ามันคือบ้านละกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าหลังที่หนึ่งนะฮะเราเรียกว่ามันเป็นบ้านฟาร์มขนาดย่อมๆละกันนะฮะแล้วก็หลังที่ห้าจะเป็นในส่วนของคุกนะครับแล้วก็หลังที่หกเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของปราสาทนะฮะเพื่อทำการล่อคนที่โลภมากเหมือนผมกันนั่นเองเลยนี่คือโดยรวมนะคุณผู้ชมสำหรับหมู่บ้านหลังนี้กันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบรูปแบบนี้นะครับผมก็ชอบวิดีโอในรูปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์อย่าลืมตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย